แต่คือแบบ อ่าเพิ่นช่วยอลีนี่ต้องการอหยังก่อนโมแต่คือมีผู้ให้เอ้า
อยากได้บ่อนอยู่บ่าวต้า
อยากได้บอลอยู่ โอ
แม่น่ะอยากได้บ่อนอยู่แฮงเดี๋ยวนี้แม่บ่มีบ่อนอยู
้ อยากได้บอลอยู่ เอ อ่
จักมื้อใดเพิ่นสิมาไล่ข้าหนี
บ่ได้เพียงกะอย่าหากคะแนนให้มีบ่อนอยู่แล้วก็สิพากัน อั่น เฮ็ดสร้างไปดอก
เออขอมีแต่ว่าเป็นที่ของ
แม
แม
เจ้าของ
่น
่นบ่าวต้า
เอ
ขอให้เป็นที่
แม่น
อ
ของตัวเองหั้นนะ
อ่า
เนาะลูกแปลบ่
เฮาอยู่นี่ก็จักเพิ่นสิไล่ข้าเฮาหนีมื้อใดหั้นนะ
โดยโดย อ่าแต่นี่เขากับแนมบ่เห็นเนาะในอนาคตพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
เออโทษเนาะผู้ อ่าเพิ่นย่างออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าตามมาฮอดจอดถึงเพื่อนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะสบายดีเด้อเอ้ยเด้อ โดยเนาะสบายดีแม่ โดยสบายดีพ่อแซน
ดีพี่น้องเนาะ
<laughs> อ่าเจ้าเป็นจังไดได้ถามเรื่องราวเพิ่นอยู่บ่
อ่าพอคร่าวๆนิดนึงพี่น้อง
พอคร่าวๆอ๋อเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็
พอดีว่า อันทางแม่เพิ่นเนาะ อ่า
อ่า เพิ่นก็ออกไป
เพิ่น ผู้เดียวมาแต่เรือนของทางแม่แก้วเพิ่นน่ะพี่น้องนะคือว่า
แม่นแม่น
บ้านของน้องลำไสเพิ่นนั่นแหละเนาะ
อ่าออกไปขอความช่วยเหลือแหละเว้าแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย
เพิ่น แม่นๆทางแม่เพิ่นอ่าเพิ่นไปขอความช่วยเหลือว่าซั่นนะพี่น้องเนาะ
โดย อ่า ตกใจเบิดทั้งนั้น
เออก็เลยตามมาเบิ่งเรือนเบิ่งซานเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดยโดย
อ่าอาศัยอยู่เรือนอ่าเขาเจ้าว่าซั่นนะก็เลยมาเบิ่งตัวจริงพี่น้องเนาะ
อื ม โดยว่าเป็นจั่งใดเนาะ
มาถามเรื่องราวเพิ่นก่อนว่าเป็นจั่งใดหั้นนะ
โดย
อ่าขาดแคลนจั่งใดเนาะ
โดยโดย
ก็มาถามตัวจริงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิถามเบิ่ง กับเจ้าโตเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะอ้าวบ่เวียดอ่าจับกล้องให้แน่เนาะ
แม่น
คือเว้าแล้วอันนี้นะอ่าอยู่บ้านโพนสิมเด้อเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ทางบ่าวต้าเองก็กราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่บ้านโพนสิมอยู่ทางนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยเข้ามาหาทางครอบครัวอ่าแม่ยังก็ชื่อแม่นี่ แม่ม็อกโอ้
พ่อเพิ่นบ่
แม่นอก โดยโอ้โทพอบ่ โดยสบายดีเด้อพอเด้อ อ่า <laughs> มาแต่ตัดไม้บ่ โอ้ผู้ลูกมาฮอดก็หุ่มกอดแข้งกอดขา ว้ายเนาะ
โอ้เจ้าเนาะ
สิได้ขนมยังต้อนอยู่บ่นี่ โอ้อะนะอ่า ก็แม่เพิ่นนี่ไม่ก็เออนั่นล่ะ
นั่งก่อนนี่ล่ะนั่งก่อน
โดยโดยนั่งนะแม่นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงน้ำแม่นี่ลูก
ป้าแม่นเบิดชามบ่
ถามบ่ได้นี่เนาะ
หลาน
อุ้ย
หลานบ่
หลานน่ะ
โอ
เนาะพี่น้องเอ้ย
้ อ่าอ่าอ่า
หลานสาวอ่ะ
ได้จะคือว่าเฮือนหลังว่าไงนึงนี่
หลังบักใหญ่แล้วขน้อยก็ขออยู่น้ำเพิ
เนาะ
บอกก็เรียกว่าเฮือนแม่นะว่าชวนกันเมื่ออยู่กับบ่แสนคือนี่
่น
เนาะ
ป้าลูกป้าป้าป้า
โอ้ อ่าอ่าอย่าดื้อบักหล่าอย่าดื้อ
ป้าลูก แม่ก็มาขออยู่เฮือนเพิ่นบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเศร้าเฮ็ดได้
เนาะ อ๋อบัด
มาถ่ายอยู่เพิ่น
อันนี้น้องสาวบ่
อันนี้น้องสาวอันนี้
โดยมาพี่มานำกันพี่หรือว่าหรือว่านางยากบ่
ได้อยู่
โอ้ได้บ่อ๋อ
ตามเบิ่งเรื่องราวเพิ่นก่อนเนาะ
อือฮึ
แม่นเพิ่นว่าไปนำเบาแสนเบาต้าเนาะอ่
อืม
แม่น
ไปนำเบิ่งลางเทื่อเพิ่นซอยเหลือว่ะ
า อ่าเฮ็ดจั่งใดเห็นในคลิปนี่
เห็นในคลิปเห็นแต่เพิ่นไปหันไปนี่เห็นมาเฮือนแม่แก้วก็เลยอ้อกไปหาแม่แก้วเบิ่
โอ อาๆ อ๋อ
ง ย้านว่ามีผู้ใจบุญอยากช่วยเหลือบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
โดย อ๋อโดยเนาะ
โอ้ยนั่งก่อน
อ่า
เออนั่งก่อนก็ได้
ถ้าเมื่อยเนาะตู้เนาะเออ
เออลูกสาวแหละลูกสาวกกเช้านี่แหละบ่มีบ่อนอยู่
เออ อ๋อ
โอ้แม่บ่นี่
มีบ่อนอยู่
มาสน
อ๋อ
แม่นอันนี้แม่
แม่เดี๋ยวนี้
โอ้สบายดี
โดยโดยเนาะสบายดี
นี่เฮือนแม่ก็หลาย
กันแหละเฮือนก็
เนาะ
คนเลย
บ่ใหญ่
อ่าแม่ตู้จักปีแหละ
เออ บ่เฮือนแม่น่ะ
แม่นี่
แม่ห้าสิบ
หกสิบหกปีเลย
หกสิบหก
โอ้เราเป็นคนตัวใหญ่เนาะ
มีผู้หาเงินลูกก็นั่นนี่ได้เจียวค่ะ
หกสิบหกสิบปี ยังหนุ่มอยู่เด้นี่เนาะ
อา
ยังหนุ่มอยู
หนุ่มอยู่
นมไม่ได้
่
แต่ว่าแม่ตู้คน
เฒ่าแล้ว
โอ้ยเนาะ
ตัวอวบตัวใหญ่ อ่า
ดีพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น
ข่อยคนพญาได้เจ้า
แล้วแม่ก็เป็นเบาหวาน
อ๋อเป็นเบาหวานเนาะอ่าผู้ใดชาวผู้นั้นคือตองตองอยู่
อันนั้นก็ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวลูกสาวของไผลูกสาวของเจ้าอ๋อมอดเพลงก่อนหน้าฉัน
ลูกสาวลูกสาวละ
หมอก่อนไปอยู่พูนไป
อ่า
มอดโทรศัพท์นะลูก
ไป ไปอยู่พูนไป
หรือว่ามาอยู่นำกันนี่เป็นไงจ้ะลูกสาวเนาะจักปีแล้วฮะ
เอาบอกว่าให้หมอด
ลูกสาว
ฮะ
เศร้าเอ็ดปี
ชาวเอ็ด
เศร้าเอ็ดปี
โอ
แต่ว่า
ผู้
้
ลูกก็บ่อยากอัน
นั่นก็แม่น
เพิ่น
บ่อยากสมบูรณ์ปานใด
แบบแบบเพิ่น
อ๋
เด้
เพิ่นเป็นคนบ่
อ
คนบ่อยากสมบูรณ์ลูก
อยากเต็ม
โอ
ขะน้อย
โดย้โดยโดย
หอดให้หอดหน้ากินหน้าแม่ก็บ่หลาย
ลูกสาวเพิ่นก็เป็นคนบ่อยากเต็มเบิดสองแด่เพราะว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็
มาเฮ็ดกินก็บ่คุ้มหน้าแม่ก็ได้เช้าสามสิบ ลูกก็หลายคนกินก็บ่ได้คุ้มฮอดเที่ย
บ่ได้เฮิงได้แต่เดือนหนึ่งแล้วก็
เป็นจั่งใด
บ่ได้พอสองเดือน
ได้พักโลดเพราะว่าเพิ่นเป็นคนบ่เต็มแล้วเพิ่นสิบ่ตั้งใจเฮ็ดเวียก้
อ๋อ โอ เนาะอาๆ
แม่ก็เป็นแนวนี้แหละก็เลยบ่มีผู้หา
อาเอ้าบ่ติบ่ว่าเพิ่นแหล้วเฮ็ดจั่ง
โดย
อยู่นำกันมา
ใดซั้น
โดย
อ่า
กิน
แม่น
ก็แม่น
ก็บ่ได้
อ่านำกัน
อืม
อืม
อ่า
แม่ก็ทุกข์ยากพ่อก็ทุกข์
แม่ก็ทุกข์พ่อก็ทุกข์โอ้ยเว้าว่ามีโลดแหล้วมันจั่งมีเนาะ
เออทุกข์
เฮ็ดได้
โอ้
เอ
ได้แหละ
ยเนาะ
แล้วเฒ่าแล้วหาเฮ็ดหยังบ่ได้
อ อื
เฒ่าแล้วพ่อแม่ก็ได้
ม โดยโดย
ก็หาสุดความ
โดย
อ่าลองเล่าอ่าจั่งใดเนาะชีวิตการเป็นอยู่ให้ฟังแหล้วซะเนาะเพราะว่าบ่ฮู้หยังใดเนาะบ่แซ่นเนาะ
สามารถแต่บ่
เดี๋ยวยังบ่ได้ฮู้หยังเลยพี่
ได้ยิน
โดย
น้องเนาะ
ได้ยินแต่ว่าอ่าจั่งใดไปขอความช่วยเหลือเนาะแบบว่าลำบากหั้นนะแบบว่าที่ไปที่มาเป็นจั่งใดหั้นนะเนาะอ่าทาง
แม่น ลำบากบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา แม่น
อ่าจั่งใดซุมลูกเนาะอ่าก็พอเพียงแต่ว่าเป็นสะพานบุญให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซี้นะ
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา บ่กุ้มบ่กางกัน โดย โดย
อ่าแม่เนาะเอื้อยมีอิหยังเนาะอยากเล่าอ่าเหตุการณ์หรือว่าชีวิตการเป็นอยู่ก็เล่าผ่านเนาะทาง
เอื้อยเนาะ
โดย
ช่องบ่าวต้านี่แหละเนาะเดี๋ยวสิจั่งใดก็ให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมแล้วก็ช่วยพิจารณาเบิ่งซี้นะ
โดยโดย
ถ้าว่ามีผู้อ่าหลักผู้ใหญ่เพิ่นชดช่วยเนาะ
โดยก็
ก็อ่า
อยากมาขอความช่วยเหลือแหล้วเห็นแต่
โดยโดย
เพิ่นไปพู้นไปพี้เราคือแม่นี่ก็บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซานี่ก็มาขออาศัยเรือนเพิ่นอยู่
อ๋อ
เพิ่นบ่มีคนอยู่
เรือนนี่เรือนของไผ
มาอยู่เรือน
เรือนของแม่เฒ่าใหญ่แหละลูกเพิ่นไปเอาเมียอยู่บ้านธาตุแล้วเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่อัตตปือเพิ่นก็ปะบ่มีผู้อยู่
อ๋อ
ก็ปะไว้เป็นเรือนร้างก็เลยขออยู่นำเพิ่นบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
อาๆอยู่จักปีแล้วนี่
เอาน้ำมากินนะลูกน้ำในใน
มาอยู่ได้ ปีแล้วเด้นี่
อื
มันก็ได้หนึ่ง
ม
เราก็ได้ปีหนึ่ง
ตะกี้ชุมแม่อยู่ไสจ้ะ
แต่กี้ก็ขออยู่นำแม่นี่แหละน้องมาก็เลยให้น้องอยู่
กระท่อมกระท่อมหลังนี้อ่
แม่น
ดังนั้นได้จ้ะมันก็
า
หลัง
พี่น้องกันบ่
อันนั้นก็พี่น้องอันน่ะเรือนเพิ่นอันน่ะ
โอ
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนกิน
้ ว่าเฮือนติดๆกันนะเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เรือนติดกัน
อ่า
ติดกันติด
หลาย
แต่ว่านี่นะเป็นเฮือนมูลเลย
แม่นเรือนเก่า
เป็นเรือนเก่า
มีแต่บ่
เรือนมูลนั่นแหละ
อ๋อ
แต่
แต่ไผตกทุกข์ได้ยากแหละก็คือว่ามาขออยู่นำเพิ่นเพิ่
มาขออยู่นำเพิ่น
โดย
นก็ให้
นะ
พี่น้องหลายคนมาแล้วก็ได้
อยู่
โดย
จะคนก็
อันลูกลูกแม่นี่มีสี่คน
แม่นเอากินคิงรู้แหละ
แม่คิดหลวงคิงๆนี่มีสี่คน
อ๋อ
ยังอยู่ในเรือนนี่สอง แล้วที่แม่นี่ สร้างครอบครัวแล้ว
ไปนะแม่
อื
สร้างครอบครัวแล้วหาพอได้ก็บ่ได้พอได้แต่กิน
ม อื
เฮา
ม อืมอืมอืมนะ
ก็ยอมรับอีหลีว่าหาส่ำใดก็บ่ได้ก็
อืม
สุดความสามารถ
โดย
ก็เลยว่าเว้ากันกับน้อง
ก็เลยอยากอันเพียงให้เพิ่นผู้ใจบุญนั่นแหละช่วยๆลางเทื่อ
เว้ากันกับน้องว่า ออกไปหาแม่แก้วว่าคันเพิ่นมาแล้วให้บอกแหน่เด้อ
อันนี้เพิ่นช่วย
เออ
แม่แก้วเด้อว่า
เนาะ
เราสิออกไปหาเพิ่นว่าเฮ็ดแนวใด
โดยโดยไปรถ
เราน่ะเบิดทางแล้วว่า
ได้ยินแม่แก้วว่ามีคนมาหาบ่าวต้าว่าเอ้าไผเนาะว่า
โดย
อือฮึ
อ่าบ่
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาอีหลีในนี้ได้พ่อก็พอได้แต่ไปรับจ้างมาได้เทื่อละสี่ห้าสิบพันก็
อื ม
พอได้แต่ซื้อให้ลูกแล้วก็เลยแล้วซื้อข้าวกิน
อืม ไปบืนกอไม้ไผ่ใช่บ่จะว่าของกินน่ะ
ซื้อข้าวมื้อละโลสองโลโดยไปทางกอ
อ๋
จ้างไป
ไผ่
อ
ทางไปเพียงนั่นแหละ
ทางกอไผ่เพิ่น
ป้ามีแต่น้ำเนาะบ่แซ่บ่าวต้าไปขึ้นอ่ามื้อนั้นโลสอยเบิด
<laughs>
หา
โอ้ยว่าแล้วกอยไผ่เนาะ
อ่า
หาเงินก็บ่กุ้มกัน
เพิ่นให้ทางออกแต่เรือนเพิ่
โดย อ่
หมดเดือนก็หมด
นเด้
า
เงินไปมุงของเพิ่นมากินก่อนเฮาบ่มีเฮาทุกข์เนาะ
อ่าใช้น้ำล้างบัดนี่
อ๋อ คือเรื่องข้าวเรื่องหยังนี่ก็ซื้อบ่นี่นะ
อาศัยนำหลัง
ซื้อข้าวโล
ซื้อข้าวโล
โอ
กิน
ซื้อข้าวโลได้เทื่อสี่ห้าโล
้ทั้งนี้คือว่าช่องที่หน้าลายแท้สิดอก
โอ้ย นาหลายก็ผู้เพิ่นหลายก็หลายผู้เราบ่มี
อ๋
เราบ่
เราก็
อ
มีเราก็ซื้อกินอันนี้แหละ
ซื้อกินข้าวโลข้าวป่องเพิ่นแหละ
อ่าคือหน้านี่บ่บ่ได้เฮ็ดบ่ซุมเจ้าหรือแบบใด
เฮ็ดก็ขอเฮ็ดนาเพิ่น
อ๋อได้บ่หลายว่าแล้วก็ได้
บ่ได้ก็ได้บ่หลายกินก็ได้แต่เดือนหนึ่งแล้วก็เบิดซะ
อ๋อได้แต่เดือนหนึ่งเนาะ
เออขอเฮ็ดนาเพิ่นนาเราน่ะบ่มีนาเราน่ะ
อาๆโดยโดยโดย
เรานั่นบ่อนอยู่บ่อนเซาเราก็บ่มีในนี้แหละ
อา แม
ก็จน่ได้ขออยู่เรือนเพิ่น
นๆ อาโถ่เนาะแต่ว่าบัดอ่าคือได้ยินแม่ว่ามีลูกสี่คนบ่
เราก็ได้โดย
ลูกของ
แม่น
อ่า
แม่
ลูกสาวก็ผู้เพิ่นลุกไปหว่างหนึ่งนี่ผู้ถือผ้าน่ะลูกสาวเพิ่นไปเอาผัวไปสร้างครอบครัว้เพิ่นไปอยู่นำย่าเพิ่น
โอ แล้วก็อิ ยังอยู่นำเจ้าอีหลีจักคน
ยังอยู่นำ ยังอยู่นำนี่สามผู้ยืนในประตูน่ะผู้หนึ่งผู้ชาย
โอ้ผู้ชาย อ๋อแล้วก็อันน้องน้องผู้หญิงผู้หนึ่ง
แล้วก็น้อยๆผู้หญิงกับผู้ชายบางกี้นี่เด้
อ่าแล้วก็หุ้มมันผู้พ่อเข้าไปหั่น อ๋อ
โดย ผู้หญิงน้อยๆน่ะหลาน
หลาน
โดย
อืมๆๆ คืออ่า บัดอ่าทางแม่เพิ่นได้ซะบ่ได้มีดินว่างดินหยังบ่ซะน้องทางน้อ่งบ่มีเนาะ
บ เบิดเท่านี้
บ่เท่านี้เลย
เบิดเท่านี้เลยแม่เฮ็ดแล้ว
ป๊า ด
พอได้แต่เรือนหลังเดียวแหล้วแม่เฮ็ดแล้วก็แล้ว
ก็แล้วพอได้แต่อยู่หลังเดียวนี่
ลูกเต้าก็บ่มีบ่อนอยู่
อ่า ยันว่ายังมีดินดอนตอนหญ้าว่างอยู่แถวนั้น
บ่มีบ่อนอยู่บ่
บ่มี
มานะ
บ่มี
มีแต่เท่านี้แหล้วพ่อแม่ปันให้เอาเจาะนั่นนี่เดี๋ยวข่อยบ่มีบ่อนไป
เออ
บ่มีบ่อนก็เลยอยู่แต่ใน
โดย
คันมาสิว่าสิไปซื้อนี่บ่มีเงินมีทอง
นี้แหละ
อื
กุ้มปากก็ยังบ่กุ้มนะ
ม แม่นนะโอ้ยดินจัดสรรเพิ่น แถวนั้นเนาะหลายอีหลีแต่ว่า
หลาย
หลาย
อ่
อีหลียัง
แม่น
า
ว่าเฮ็ดแนวใด
แม่นแม่น
เฮ็ดได้
เฮ็ดได้ใดเงินค
เงินนี่น่ะเนาะ
ยากนำเงินนำคำนี่แหละ
ำ
บ่แม่นตอนหนึ่งสี่ห้าหมื่นพู้นจัก
ตอนหนึ่งสี่หมื่น้
โอ ตอนหนึ่งสี่หมื่น
คันสี่หมื่นก็สี่หมื่นบาทคันสี่หมื่นกีบยังสิคิดเห็นอยู่
แม่ โดยป๊าคือโชว์พุงแท้พุ่นน่ะเนาะอ่าสบายดีเบิ่งดูนี่เป็นบ่เนาะนี่
จังว่าจักสิเฮ็ดแนวใดจะ เออ
อ่าเป็นแต่ตีขนาด จักปีแล้วพุ่นน่ะ
สามปีปลาย
เอาลูกบ่
หลาน
เอาหลาน
ร้านเพิ่น
แม่นแม่นแม่น
หลานสาว
เฮือนหญ้า
แม่นแต่ว่าผู้อันพ่ออุ้มให้หั่น
แม่น
กับอันนางน้อยหั่น
แม่น
ชื่อจังใดล่ะเพิ่น
นางน้ำเพชร
แม่ก็ได้ลูกได้
โอ
นาง้น้ำเพชรกับท้าวเมษา
อ่าแสดงว่า เอิ้นเฮือนน้องน้ำเพชรเอาแล้วซั่นเนาะ
เอ้ย
อ่า
นางน้ำเพชร
เออน้องน้ำเพชรใช้เอิ้นออกมานี่เบิ่งดูเนาะ
น้ำเพชรมาหาบ่าวเลยลูก
มานี่เบิ่งดู
มาพี่มาพี่บ่าวสิถามนี่นะจะบ่เอาบ่เงินซื้อขนมนี่
อ่า
น้ำออกมาดูลูก
บอกมาไวไว ไวไว
คืออ่า
เจ้าบ่อยากได้บ่รถไฟฟ้านะบ่หิมา
บัดอ่าแดดหาแดดยังแข่งแดดไปหาเนาะ
มาพี่ลูก มาพี่หิมาลูกหิมา
บัดมาฮอดแล้วบัดออกมาซับบัดนี่
เออแม่สิให้อยู่หิมาเบิ่งแหน่บ่าวเอิ้นนี่มาหาบ่าวนี่มาสบายดีก่อนลูกอ่ะนั่งลงลูกนั่งลงอ่ะนั่งลงสบายก่อนลูกสบายดีก่อน
มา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  เอ อนี่นี่นี่ คือมันหา คือมันหางอเป็นตาย่านแท้บัดนี้สบายดีเบิ่งดูนี่
สบายดีไว้ สบายดี
เจอกิบอี
ยาย
เออจักจักจักปีแล้ว
สบายดีก่อนลูกสบายดีก่อนลูกสบายดีอายุเก้าปี
อาจจะ เออบ่ต้องย่านบ่าวดอก อ่าสำย่านแล้วบ่าวบ่ได้มาเด้อ่า
ไปโรงเรียนกับบ่คือหมู่
จักจักจักปีก็
เก้าปี
แล้วพ่อ
เก้าปีเอาอ่ายังรุ่นน้องของบอต้าอยู่ฉันจำพ่อแล้วฉัน
เลย เรียนอยู่ห้องปสอง
อ่า โอ้ยของปชอง
เลย
เฮียนเก่งอยู่บ่
เรียนเก่งบอกว่าตาแน่บอกว่าตาแน่ลูกบอกเพิ่นแน่ลูกเรียนเก่งอยู่
พี่ปินมามาบ่าวเฮียนเก่งอยู่บ่
โดย
ได้ที่หยังแต่ละเดือน ที่สอง โอ้ที่สองที่สาม
คะแนน เพิ่นเรียนเก่งอยู่เพิ่นใจปอง
จักจักกันอยู่บ่กับน้องน้ำใส
นำใช้ร้านแม่เฒ่าแก้วนี่
จักบ่
ไป
อันเพิ่นอยู่แม่เฒ่าแก้วเพิ่นมาขายข้าวต้มหั้นเด้ลูก แม่เฒ่าแก้วตัวเพิ่นเป็นขากุดหั้นเด้
แน่ว่านี่
บ่จัก
บ่จักบ่จักกันครับเนาะ
คนละห้องเลยเนาะ
อ่
อยู่คนละห้อง
โรงเรียนคนละห้องอีกอย่างก็
าเรียนคนละห้อง
อันนี้อยู่ปสอง
คนมันหลายเด้มันละบ่
อืมอืมอืม
โรงเรียนใหญ่เนาะ
จักกัน
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นผู้นี้สิ
แม่น
โรงเรียนก็ใหญ่
เป็นโตได้เนาะสิเป็นกระโตกว่า
อยู่ห้องสองบ่
แม่น
อ่า
บ่เพิ่นอยู่ปห้าบ่
โดย
บักไผ
มันอยู่
อ่า
คือบ่เอิ้นออกมานี่
ปสองกับห้องครูต้อย
บ่เพิ่นอยู่ปห้า
อ่าเนาะอันนี้น่ะยังยังยังบ่แม่นลูกสาวหลาเนาะ
อันนี้บ่แม่นลูกสาวหล่าลูกสาวหล่าเลยผู้ชาย
อืม ผู้ชายพูด
เอ้ยอันนี้เพิ่นหลาน
อื มเรียนเก่งอยู่เพิ่นว่าได้ที่สองที่สาม
เรียนเก่ง คะแนนเพิ่นบ่หลุดได้แปดเก้า
อ่า เออเนาะย่างไปบ่โรงเรียนน่ะคือได้ยินแม่ว่ารถไฟฟ้ารถไฟฟ้าคือนี่
ย่าง
ย่างไป อ่า
ย่างไปหมู่มาสู่แล้วก็ไปกับหมู่
อ่า ยังบ่ลืมพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่ลืมอ่าแม่นแม่นบ่ติ
ยังบ่ลืมเพิ่นยังอายอยู่
มามาหน้าบอยอายเด้อ
อ่ามาบัดหน้าเว้าเป็นๆได้ฉันอ่าเนาะเด้แม่ผู้ไปนำอ่าบ่าวอยู่ผู้ปะไกลๆนึง
แม่น
อ่ามารถไผ
โยได้ยินข่าวว่าเขาเจ้ามาอยู่ได้มื้อนี้ไปนะแม่ว่าไปนำเบิ่งดูว่าไปถามเบิ่งลางเทื่อเรา
ว่าคนนี้น้องน้ำเพชรว่า อื ม
โดย
ก็โชคดีนำเขาเจ้าก็มีว่า
บางเทื่อ
มีผู้ใจบุญเพิ่นช่วยเพิ่นช่วย
เอ ใช้เกิบสิใช้ก็คือบ่ถือเป็นผู้ชาวก็บ่ถือเกิบบาดนี้มีอยู่บ่
บางเทื่อบุญฮอดเพิ่น เกิบขาดอยู่เตียงพู้นเกิบขาด้
โอ ยชุดนักคุบนักเรียนมีครบอยู่บ่
ชุดนักเรียนก็ผู้นั้นเอาให้ผู้นี้เอาให้เสื้อขาวสิ้นเขา
หืม อื ม
สิ้นหมู่ผู้วิทย์แล้วผู้อยู่ห้อง ป.ห้า แล้วเพิ่นก็เก็บมาให้พ่อแม่เพิ่นโดยก็ซัก
เก็บมาให้เนาะ อ่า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 
ใส่
เก่าเขาใหม่เฮาแหละนุ่งไป
เออ อื
ลงไป
ม โดยอ่ายังยังโชค
หากมีอยู่ดอกผู้เพิ่นเอาให้เครื่องเก่านั่นก็ใหม่อยู่ก็บ่เก่าดอกก็โดย
โดย ยังโชคดีแต่ว่ามาอยู่ก็ยังยังได้อยู่บอนเฮือนยังไงแน่เฮือนพี่น้องก็
โดย โดย
บางคนนี่
เอาให้เพิ่นแหน่ลูกให้
นั่ง
ปอกว่า
เพิ่นนั่งแหน่ลูก
ตัง
นี่ก็มี
ตั้งเพิ่นนั่งตามศาสตร์
ทุกเพิ่นเอาตังค์มาให้บาดนี้โอ้บ่ได้เมื่อง่ายแล้วบ่ตาบาดนี้
<laughs>
ได้นะ
ลงเรื่อยเนาะ
เออได้นั่งคักแล้วบัดนี้
อ่า
โดย
<laughs> จักเลยตี้ชื่อบ่าวจักเลยตี้จักอยู่บ่
จักเลยติลูก
บ่ตา
บ่าวต้าลูก
บ่าวต้า เออ
เข้าใจ
บ่าวต้าเนาะ
อยู่คนละห้องบ่ลูก
อยู่คนละห้องน้ำใสอยู่ป.ห้า
อ่าอยู่คนละห้องกับน้องน้ำใสเพิ่นน่ะอ่าแต่ว่าอายุส่ำเดียวกันบ่บ่เสียบ่ส่ำเลยเนาะ
น้องหนับไซจักปีจ้ะ
บ่น้ำใสใหญ่กว่า
น้ำใสใหญ่กว่าเนาะแต่ว่าเพิ่นคนก็ตัวน้อย
แม่น เพิ่นคนโตน้อย
อ่าคนตัวน้อยนี่ใหญ่กว่าพี่น้องเอ้ย
อันนี้หมู่เดียวกันน่ะเพิ่นใหญ่กว่าหมู่
อ่าเนาะพ่อก็ไปอ่ารับจ้างขึ้นกอไม้ไผบ้านพี่น้องเอ้ยได้ได้เต็มที่นะมื้อเท่าใดก็
ไปรับจ้างแม่น เพิ่นไปแบกคือไปแบกปูนแบกหยังก็ได้แต่มื้อละสี่ห้าสิบพันมื้อละแสนมาผัดเราผัดซื้อข้าว
อ๋อ อืมซื้อข้าวซื้อน้ำเบิดๆไป
ซื้อข้าวซื้อน้ำผัดเบิดไปื
อ มเนาะ
เราผัด
อ่า
ลูกก็บ่ทันใหญ่ในนี่แหละคันนั่นก็ได้ก็เลยบ่มีทางสิซอกสิหาก็เลยได้ข่าวว่าเพิ่นมาในหั้นในนี่ก็เออก็ออกไปหาเพิ
โดยโดย อ่า อ่าไปเบิ่ง่เนาะอ่าแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นขาดเหลือหลักๆในครอบครัวนี่
นโดย ขาด
อิหยัง
ขาดหลักๆก็ขาดเขินแท้ๆก็บ่อนอยู่บ่อนอาศัย
อ๋อคือบ่อนอยู่บ่อนเช่าแหละเนาะ
โดย
ว่านี่ก็อยู่นำเพิ่น
โดยเพิ่นขออยู่นำเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้
เพิ่นบ่ได้ให้เช่าบ่เพิ่นบ่ได้ให้เช่าให้หยัง
บ่ได้เศร้า
ให้เช่า
อ๋อมีแต่ว่าให้อยู่ให้เช่าฟร
ให้อยู่ให้เช่าแล้วให้อยู่ให้เช่า
ี ค่าน้ำค่าไฟเสียเอง
เสียเองรักษาเรือนให้เพิ่น
อ๋อ อืมๆๆ
อ่า
ข้าวน้ำจำปานี่แม่นได้ซื้อ
เจ้าเจ้าของ
ได้
เนาะ
เฮือนมันไปใส่ก่อน
ซื้อ เจ้าของเรือนเพิ่นไปเอาเมียอยู่บ้านธาตุแล้วเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่อัตตปือ
อ๋อ
แล้วเพิ่นน่ะบ่ได้มาจักเทื่อก็เลย
มาอยู่บ้าน
ขออยู่นำเพิ่นอาศัยเพิ่นไปขอเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยเว้าว่าอยากอยู่ก็บ่มีบ่อนอยู่ก็อยู่ไปซะก่อน
อ่า อ่า
อ๋อได้เนาะ
นะ ซามหาได้
อ่าตามหาได้
โดย
อ่าคือว่าแหล้วเนาะฉันสิไปซื้อดินซื้อดอนก็บ่แม่นสิถูกๆพี่น้องเอ้ย
โดย คันเราสิซื้อดินซื้อดอนเราก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อ่า
มันก็บ่แม่นของง่าย
เงินหมื่น
แม่น
เงินหมื่นก็จักสิอยู่ไสจักแนวใดยัง
<laughs> ฟังบ่สิถามนี่ฟัง
ทางบ่าวตะถาม
อ่าอยากได้อยู่บ่เฮือนของเจ้าของได้อยู่บ่
โดย
อยากได้ก็บอก
ได้
ฮะอยากได้อยู่อ่า
โดย
เนาะได้อยู่เพิ่นว่า
เว้าเป็น
<laughs>
คันเพิ่นลืมไว้เว้าแล้วอันนี้
เอ่อกะกะเบิ่งคนก็เราก็คือสิบ่ย้านคนดอกฉบับลึงน่ะเนาะ
บ่
ย้าน
อ่าคล้ายๆกับอ่าหลานอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ย้าน โดย
อ่าจักหน่อยมาเรื่อยนี่ก็บ่อายแล้ว
อืม
คันมี
อยากได้ก็ตั้งใจเฮียนใหญ่ไวๆเฮียนเก่งๆแหละ อ่าหาเงินบัดนี้
อืม
<laughs>
หาเงินเก่งอยู่เนาะ
ได้เงินหลายขึ้นเพิ่น
อ่า
อีนี่
ว่า
ฮะ
มีเงินมีคำได้จะมาเขาน้ำ
ได้เงินหลายขึ้นเพิ่นว่า
อยากได้เงินหลายขึ้น
บ่น้ำอามัน
เออชำเฮียนจบอยากอยากมีมีความฝันอยู่บ่
อยากเป็นหยังเรียนจบอยากเป็นหยัง
อ่าไปเป็นจังต้อนี่
ไปเป็นหยังเพิ่นถาม
อยากไปเป็นหยัง
อย่าเว้าเด้อว่าอยากเป็นผู้ชาวนั่น
เป็นหยังว่า
เรียนจบแล้วอยากไปไสอยากเรียนหยัง
เป็นหยังเป็นครูหรือเป็นแพทย์เรียนเก่งน่ะ
อยากเป็นคุณหมอ
เป็นคุณหมอโอ้ย เป็นคุณหมอพุ่นน่ะบ่แสนบ่ยันเข็มบ่มื้อหน้าเอามาให้น้องเพิ่นทดลองนี่เด้อ
ไว้ไปหาเพิ่นเทื่อหน้านะ
อ่า
ไว้มาหาแม่
โดยโดยอ้าวเนาะเพิ่นไปนำแล้วก็เข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
บ่อยากขาดได้
เพราะว่าถ้าว่าถามอ่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อพี่น้อง
ซื้อ
เรื่องเฮือนชานลานแป้นเพิ่นก็ว่าขออยู่ขอเซา อ่าจะเว้า อ่าเวียกการงานก็แม่นรับจ้างไปวันๆ
แม่น
โดย
หัวเนาะ
รับจ้างไป
โดย
อ่าจะมาถาม
วันๆพอได้ซื้อกิน
ให้หน้าตาก้าก็แม่นบ่มี
บ่มีเลย
อ่าอาศัยแบบว่าเฮ็ดหน้าหมู่นะแต่ละปีเนาะ
โดย
อ่าถ้าว่ารถได้ฉัน นี่บ่
รถกับพี่น้องเอาให้รถนะเพิ่นเห็นบ่มีอันขี่อันไปมาหาเงินหาคำเพิ่นก็เลยเอาให้เพิ่นอีตนผู้เพิ่นมีเพิ่นปั่นให้ขี่
เออ อื ม รถจักรในคันนี้รถไถเด้
โดย รถไถบ่มีหยัง
อืมสัตว์เลี้ยงหยังเด้
บ่มี
เรียนว่าบ่มีบ่มีบัดสัตว์อ่าเลี้ยงเต็มคอกเต็มตารางอยู่เนาะ
อือ บ่มีอหลี บ่มีอหล
<laughs> เอี
บ่าว
บ่มีฮอดบ่อน
อ
ต้าบ่มีฮอ
สิผูก
โ
ดบ่อนสิ
สัตว์พู้นแหละ
ดยโดยโดยโดย
อยู่อีหลี
<laughs> ถ้ามีสัตว์ก็ได้
อ่า
ถ้าบ่มีจักดีบ่มี
โดย
ยอมรับโลดบ่มีอหลี
แต่ว่า เฮือนนี่ก็เป็นเฮือนพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็พี่น้อง
โดย
เฮือนแม่
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเลย
เฮือนแม่
อ่านี่ก็แม่
เฮือนแม่นี่แม่นี่อันนี้ก็เฮือน
อ่า
แม่แม่อันนี้เฮือนแม่ข้อยอันนี้นะอันนี้ก็เฮือนเอื้อยแม่อันนี้นะ
เออ
บัดนี้บ่เพิ่นตายเบิดได้ก็ให้ โทรไปหาอั่น อ้ายอยู่พุ่นอยู่เมืองนอกพุ่นเพิ่นมาให้หลานอยู่เด้อเพิ่นมาว่า
อืม อืม
บ่มีผู้อยู่อย่าเป็นเฮือนร้างผีสิขึ้นอยู่เพิ่นว่า
โอ้ใช่ใช่เนาะ
ตามอ้ายมาเพิ่นมาอยู่ท่าอ้ายเพิ่นมานะ
อ่า โดย เออ
เลยให้ลูกมาอยู่นี่บ่มีบ่อนอยู่ ลูกคนนี้ผัดเจ็บเป็นได้ผัดหอบมาอยู่นำแม่มาหมุนอยู่นำแม่นี่แหละ
เออ อ่า
บ่มีบ่อนอยู่บ่อนกินเด้
อ่า
ให้หน้าตะกะก็บ่มีเมื่อพุ่นก็แล้ว
เออ
เมื่อพุ่นเอื้อยน้องพ่อแม่เขาก็ทุกข์อันเด้หอบมาอยู่นำแม่อยู่นำแม่ก็ซื้อข้าวกินเด้ว่าแม่ก็บ่มีบ่เขาก็หากินได้นี่แหละ
อ่า อ่ามีแต่ว่าผู้ใด อะไรความสามารถไผมันนะบัดนี้เนาะ
โดย
จะเฮ็ดจังใดซะเนาะ
ลูกทั้งสอง
สาธุพี่น้องเลยเนาะแต่ว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นชด
สาธุมีผู้
ทั้งแม่
ช่วยกะ
ใจบุญช่วย
ทั้งลูก
เข้ามาอีกเนาะพี่น้องเนาะคือว่าแหละอันนี้กะคือแม่แก้วเพิ่นว่าแล้วแล้วแต่ใบบุญไผมันว่าซั่น
โดย โดย แล้วแต่ใบบุญ
อ่าบ่มีผู้ใดฮู้ล่วงหน้าเนาะว่าเออเพิ่นสิช่วยหรือว่าบ่ช่วยนะทางบ่ตาเองผู้มาทายเนาะอ่าหรือว่า
โดย โดย โดย
เป็นสื่อให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่โอ้ยเนาะอ่ายังอยากให้ได้รับการช่วยเหลือเพิ่นทุกคนพุ่นแหละเนาะ
โดยโดย
สาธุ
อื
โดย ส
มีผู้
มส
ช่วย
าธุแล้ว
าธุแต่คือแบบ อ่าเพิ่นช่วยอลีนี่ต้องการอิหยังก่อนหมู่ก็คือมีผู้ให้เอ้า
อยากได้บ่อนอยู่
มีบ่อนอยู่บ่อนกิน
อยากได้บอลอยู่
บ่าวต้า
เบิ่งดินเพิ่นบ้าน
โอ
แม่น่ะอยากได้บ่อนอยู่แรงเดี๋ยวนี้แม่บ่มีบ่อนอยู่จักมื้อใดเพิ่น
้ อยากได้บอลอยู่ เอ อ
บ่ได้เพียงก็อย่าหากคะแนนให้มีบ่อนอยู่
สิมาไล่ข้าหนี
กับแนมเพิ่นว่าให้
แล้วก็สิพากัน อั่น
ติ
เฮ็ดสร้างไปดอก
เอ่อขอมีแต่ว่าเป็นที่ของ
แม
แม
เจ้าของ
่น
่นบ่าวต้า
ขอให้เป็น
เออ
แม่น
ที่ของตัวเองหั้นนะ
ว่าลูกเอ้ยบ่มีบ่อน
อ่า
เราไปเอาบ่
เฮาอยู่นี่ก็จักเพิ่นสิไล่ฆ่าเฮาหนีมื้อใดหั้นนะ
โดยโดย อ่าแต่นี่เขากับแนมบ่เห็น
โดย
อยาก
เนาะในอนาคตพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปถามเขาบ่แก้
อ่ะฉะนั้นเนาะมีแต่ว่าขอให้เนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้เบิ่งได้ชมเนาะเอฟซีผู้
โดยโดยโดยขอให้ผู้ใหญ่เพิ่น
เพิ่นได้เบิ่งได้ชมแล้วก็พิจารณาเบิ่งนํกันในเด้อเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเรื่องราวก็คือเพิ่นเว้ามาแหละบ่ต้าก็อาจสิยิงคำถามยังบ่ตรงเป้ายังสิบ่เป๊ะปานใดก็มีเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่า
โดย โดย โดย
จำสิถามจังใดอดีตผ่านมาก็คือเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ว่าบ่มีอีหยังอะนะ
บ่มี
อืม
ก็บ่มีแหล้ว
หยัง
มาสักเซพนี้จอดมาอยู่นี่ซื่อเนาะ
โดย
อืมนี่นะเบิ่งชมเอานี่แหละนี่มีแต่อ่าลูกสาวเพิ่นนี่แหละสิเป็นแพทย์เป็นหมอคือสิรวยนะผู้นี้แหละซั่น
ไม่นะ
เออ <laughs> น้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ยอุ้ยเนาะ
เพชรน้ำน้ำเพชรนะน้ำเพชรชื่อเพิ่น
อ่าน้องน้ำเพชร สิให้อีบ่เงินซื้อขนมนี่เนาะชงดอกบ่เว้านำจังดีดิเออ <laughs> เบิ่งจะชอกหามันก็เป็นแต่มีอยู่บ่นี่เนาะอืมเว้าก็เว้าบ่เป็น
บ่จักเว้า
อ๋อสมมุมีสิได้ติดหนี้เด้อน้องเด้อและมื้อหน้ามื้อในพุ่นละอ่าสิเข้ามาใช้หนี้ใหม่ๆ
ติดหนี้
โดย
<laughs> เบิ่งเบิ่งก็ลงเรียนอยู่เนาะโอ้ยลงห้องอ่าบ่ได้ก็เว้าพวกมา
เรียน น้อง ป. สอง
ปสองนำนำบ่จักกันกับอันน้องอันน้ำเพชร
โดย โดย
บ่แม่นน้องน้ำใส
น้องน้ำเพชร
บ่จักน้ำใสกับน้ำเพชรบ่จักกันพี่น้องเอ้ยมายังบ่แซนนะ
เฮ็ดได้เอาลูกเฮ็ดได้เอา
นางน้ำเพชร
สาวแสน
เอาอีกละ
เอาแม่ลูกเฮ็ดได้เอาลูกเฮ็ด
อ่าปิ้งไก่
เฮ็ดได้เอา
ได้เอาลูกทุ
ปิ้งขาเป็ดพี่น้อง
ใจเอา
ขาเป็ดโอ
โดย
ซื้อมาแต่เชโน่
้
โดย
โอ้ปิ้งเป็ดได้เนาะ
เอาอีกละ
ขอบใจนะลูกขอบใจ
โด
ขอบใจเพิ่นแหละลูก
ยเอาเอาไว้ซื้อกินโรงเรียนเด้อ
นบเอาลูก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 ขอบใจ
อ่า โดยเบิ่งสิลองอ่าให้เพิ่นอ่าอวยพรเป็นบ่นี่
อวยพรให้เพิ่นแน่ลูก
ลองเว้าเบิ่งลองเว้าเบิ่งเว้าแข่งกับน้องน้ำใสเบิ่งเอาน้องน้ำใสแล้วเว้าเป็นได
อวยพรนะแม่อวยพรให้เพิ่นนะแม่ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งนะว่า
เว้าเบิ่ง
เว้าบ่เป็นยังบ่เรื่อง
<laughs> เอ อ เว้าแล้วมือมือหน้าบ่าวมาให้เว้าเป็นเด้อ
ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งล่ะว่าลูกเอ้ย
เอออย่างฉันตัดคะแนนได้ สิสิลงไปบอกแม่ครูถ้าว่าผู้ใดว่าบ่เป็น <laughs> โดยเอาโอเคจ้ะเนาะเอาสบายดีเด้อจ้ะเด้อโดยป้าพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ทาง
เพิ่นบ่ทันเลิกสบายดี เฮ้ย เด้อ
อ่าจังใดผู้เบิ่งผู้ชมเพิ่นเนาะพิจารณาเบิ่งนำกันเฮ็ดจังใดคือบ่าวต้าเว้าแหละจักสิถามจักสิยิงจังใดบ่าวต้าเองก็ได้เนาะมีแต่ว่าเอาตามความจริงที่เพิ่นเว้ามาแหละเฮือนชานลานแป้นเพิ่นก็บ่มีให้หน้าตะกร้าก็บ่มีแล้วก็ทางน้องก็แข้งขาเนาะอ่ายางบ่เที่ยงพี่น้องเอ้ย
เด้อ
กะ ทุกข์ยากแน่เพิ่นว่าข้าวน้ำจับปลากะซื้อเนาะอยู่อ่าเฮือนอยู่ชานผู้อื่นพี่น้อง ถ้าว่ามีผู้รักผู้ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็อยากได้ที่อยู่อาศัยแห่งที่สุดเพิ่นว่าเนาะเอาท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อเสยเด้อพี่น้องเนาะบ๊ายบาย